งานเลี้ยงที่ไม่ใช่งานเลี้ยง งานเลี้ยงน้ำชาบอสตัน ชนวนเหตุที่ทำให้อเมริกาแยกตัวจากอังกฤษ ในวันที่ 4 กรกฎาคมของทุกปีนั้นเป็น วันชาติ หรือ วันประกาศอิสรภาพ จากสหราชอาณาจักรของสหรัฐอเมริกา ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ถือว่าผ่านเรื่องราวร้อนหนาวและเหตุการณ์มามากมายก่อนที่จะกลายมาเป็นมหาอำนาจของโลกอย่างทุกวันนี้ ทำไมอเมริกาและประเทศอื่น ๆ ที่เคยเป็นแดนอาณานิคมของอังกฤษถึงต้องการแยกตัวออกเป็นอิสระ สาเหตุมาจากอะไร ในวันนี้เราจึงอยากนำเอาเหตุการณ์สำคัญอย่าง งานเลี้ยงน้ำชาบอสตัน Boston Tea Party อันเป็นชนวนเหตุที่ทำให้อเมริกาอยากแยกตัวจากการเป็นรัฐอาณานิคมมาเล่าสู่กันฟัง ขอย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 1773 ช่วงเวลาที่บนโลกใบนี้ยังไม่มีประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งขณะนั้นยังคงเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรอยู่ โดยคนผิวขาวส่วนใหญ่ที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่นั้นเป็นคนเชื้อสายอังกฤษ บ้างก็เป็นลูกหลานของผู้อพยพอีกที พวกเขาเหล่านั้นจึงมีวัฒนธรรมในการดื่มชาเหมือนอังกฤษ ดังนั้น ชาจึงเป็นสินค้าหลักอันมีค่าที่จำเป็นกับชาวอาณานิคมเหล่านี้มาก แต่อย่างไรก็ดีในกลางศตวรรษที่ 18 อันเป็นช่วงที่อังกฤษในขณะนั้นกำลังต้องการกำลังเงินไปทำสงครามเพื่อขยายดินแดน จึงมีการเรียกเก็บภาษีจากสินค้าอย่าง ชา ในราคาสูงลิ่วจากดินแดนอาณานิคม ซึ่งไม่ต่างอะไรจากการรีดเลือดกับปู แต่เนื่องจากเพราะฝ่ายอังกฤษเป็นผู้ออกกฎหมายเพียงฝ่ายเดียว ฝ่ายชาวอาณานิคมที่ไม่ได้มีตัวแทนอยู่ในรัฐสภาอังกฤษจึงไม่ได้มีสิทธิ์เสียงในการออกความเห็นใดๆ ได้ ก็ต่างไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก รัฐสภาอังกฤษได้ออกกฎหมาย พระราชบัญญัติชา เพื่อเอื้อประโยชน์กับบริษัท British East India โดยระบุว่าให้บริษัท British East India เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์ผูกขาดในการนำใบชาเข้ามาขายในดินแดนอาณานิคม ทำให้ชาวอาณานิคมเดือดร้อนมาก เพราะนี้มันเป็นการบีบบังคับว่าจะต้องหันมาซื้อชาจากบริษัท British East India เท่านั้น แถมตัวบริษัทเองก็ยังสามารถขึ้นราคาเองได้ตามใจชอบอีกด้วย ความไม่พอใจต่อการเอารัดเอาเปรียบของอังกฤษนี้เองที่เป็นชนวนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรียกว่า งานเลี้ยงน้ำชาบอสตัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1773 ในขณะที่เรือบรรทุกใบชาของบริษัท British East India สามลำเข้าจอดเทียบท่าที่เมืองบอสตันนั้นได้มีคนของกลุ่มพ่อค้าชาชาวอาณานิคมกลุ่มหนึ่งจำนวน 150 คนได้ปลอมตัวเป็นชาวเผ่าอินเดียนแดงแอบลักลอบขึ้นไปบนเรือดังกล่าว ก่อนจะขนใบชาที่อยู่บนเรือมาจำนวน 342 หีบ คิดเป็นน้ำหนักใบชาประมาณ 90,000 ปอนด์ ซึ่งถ้าคิดตามมูลค่าปัจจุบันก็มูลค่ามากกว่า 1 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว นำไปโยนทิ้งลงในทะเลเพื่อเป็นการประท้วงเรื่องภาษีใบชาอันไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้มันก็ทำให้รัฐบาลอังกฤษเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ตอบโต้กลับโดยการสั่งลงโทษปิดท่าเรือเมืองบอสตัน ประหารชีวิตชาวอาณานิคมที่คิดขัดขวาง ทั้งยังปลดผู้บริหารของรัฐเพื่อหวังว่าจะทำให้ชาวอาณานิคมเกรงกลัว แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้ชาวอาณานิคมเหล่านั้นรวมตัวกันเหนียวแน่นขึ้นเพื่อต่อต้านอำนาจของอังกฤษเข้าไปอีก เหตุการณ์นี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การเรียกร้องลงนาม ในการขอประกาศแยกตัวออกจากการเป็นดินแดนอาณานิคม ของรัฐอาณานิคมทั้ง 13 แห่งของสหราชอาณาจักรในเวลาต่อมาอีกทั้งนี้ก็ยังทำให้วัฒนธรรมการดื่มชาของชาวอเมริกาลดลง แล้วหันมานิยมดื่มกาแฟกันมากกว่านั่นเอง
ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักพิมพ์ยิปซี